สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ับ มาติดตามตัวเลขกับพี่น้อยอีกครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอุ้ยคือเฮียนแต่ครับเป็นแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ห่วย ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าย่าเฒ่าที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมาเขียนใส่มือข้างซ้ายให้จมว่าทุกข์ว่ายากนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเอาคันอยากได้เอาเอาไปซื้อเอาเด้อสูเพิ่นว่า
เพิ่นเขียนเลขให้บ่ครับ
เพิ่นเขียนเลขให้บัดตานี่นอนไปนอนมาก็เกี่ยวกันกับพญานาคอีได
ครับ
ค่ะ
กับปู่นั่นน่ะองค์ปู่หั่นน่ะ
องค์ปู่พญานาค
แม่นเพิ่นก็เลยว่าอั่นอยากได้คันอยากอันนี้ก็ไปซื้อเอาเพิ่นว่าสิมานอยู่ดอกเพิ่นว่า
ครับ ครับผม
อันองค์ปู่น่ะ
เพิ่นบอกเลขบ่ครับปู่พญานาค
เพิ่น นี่ล่ะบอกตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ตัวใดครับ
สองเก่านี่
ไซส์สองเก้านี่ครับเอาเพิ่นจดไว้นี่
นี่ล่ะสอง นี่ล่ะค่ะ
แนมบ่ค่อยเห็นครับเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวจัง
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจังสิให้ เอฟ ซี เบิ่งทีหลัง
ค่ะทีนี้เลขสามตัวนี่เพิ่นก็บอกตรงๆเลยนี่
แม่นไผบอกครับสามตัวนี่
ย่านี่ล่ะย่าย่าที่เพิ่นตายไปแล้วนี่ผีย่านี่
ผีย่า สองเก้านี่ปู่พญานาค
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
ค่ะ
อันปู่พญานาคนี่หม้องพี่น้อยนี่ไปขอลูกนี่ก็ได้ลูกได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี คนใดที่แบบว่าบ่มีลูกนะครับท่านผู้ชมเนาะอยากไปขอลูกก็ไปขอครับท่านผู้ชมอยู่ไสครับ
ค่ะ ที่วัดปากโดมค่ะ
วัดปากโดมอำเภอ
เมืองพิบูล
เมืองพิบูล
อำเภอพิบูล
ครับพิบูลมังสาหารเขาเอิ้นครับ
อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ หรือว่าวัดอาจารย์โกเนาะครับเนาะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับอาจารย์โกครับวัดปู่พญานาคครับท่านผู้ชมเนาะผีย่ามาเขียนให้นี่เป็นตัวใดครับพี่น้อย
ค่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่สองเก่านี่
เพิ่นเขียนใส่ในมือบ่ครับ
มันเขียนใส่ในมือเลยนี่
สามหาศูนย์กับสองเก้า
สามห้า ศูนย์กับสองเก่า
สองเก้าพญานาคบอกบ่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
มันตรงกันกับพี่หน่อยว่า
มันตรงกันมันเกื้ออันนี้กันน่ะนะแบบว่าอั่นย่ามาบอกแล้วกับนอนไปอีกกับฝันเห็นอันปู่องค์ปู่มาบอกอีกอะนะ
ครับผม
ก็เลยว่ามันก็ตัวเลขเดียวกันก็เลยว่า
ครับเป็นสะสามห้าศูนย์กับสองเก้าเนาะเอาเดี๋ยวสิจดตัวเลขให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีเส้นผู้หนึ่งครับ
เบิ่งหันเบิ่งหันนี่ปู่เพิ่นก็ถือได้
พี่
ค่ะ
บอกเพิ่น
ปู่เพิ่นถือบ่บอก
อ๋อ
แม่นปู่เพิ่นถือลอตเตอรี่
เพิ่นบ่ครับ โอ้ถือจักใบล่ะครับ
ค่ะ
บ่แม่นสิสามใบ
ถือสามใบอืมถือตัวใดล่ะครับเจ็ดเก้าแล้วเนาะเลขล่าง
แม่นเจ็ดเก้า
ครับเอาขอให้มีโชคใหญ่ถือรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเลขสามตัวผีย่าเขียนใส่ในมือนี่เอาหยังเขียนครับ
เอาหยังเขียนบ่
เอาขีดถ่านไฟหรือเอาขีดซะ
เพิ่นเอาขี้ถ่านไฟเขียนโว้ย
ค่ะ
บ่แม่นเอาสอสออันสอคล้ายๆสอเขียนคิ้วนั่นสอแดงๆน่ะเพิ่นมาเขียนใส่มือข้างซ้าย
อืม ครับ
เพิ่นว่ากูก็บ่มีอันนี้กูก็สิเอานี่แหละเขียนเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาสอเขียนคิ้วแบบออกสีแดงๆนั่นบ่ครับ
แม่นออกบอกสีแดงๆมันเขียนใส่มือข้างซ้าย
อืมครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับพี่น้อยครับท่านผู้ชมของเราเป็นผู้ที่ฝันแม่นเพิ่นเป็นลูกหลานปู่พญานาคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็เลยมาบอกสื่อสารสื่อจิตถึงกันได้ครับงวดวันที่สองนี่ครับเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ พี่น้อยขอบคุณค่ะ
ครับผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของพี่น้อยค่ะท่านผู้ชม ฝัน ฝันเห็นผียามาเขียนเลขให้ค่ะท่านผู้ชมสามตัวแดงจึงคืงสามห้าศูนย์แล้วก็สองเก้าแล้วก็ฝันเห็นพญานาคบอกเลขตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมสามห้าศูนย์สองเก้าสามห้าศูนย์สองเก้าค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพี่น้อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ